สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาทำเครื่องนับและคัดแยกเหรียญด้วย Maker NANO กันนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ต้องใช้คือ Maker NANO IR Line Sensor จำนวน 4 ตัว I2C LCD Breadboard รางถ่าน 1.5 โวลต์ AA 4 ก้อน DC Jack และสายสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ครับ อันดับแรกนะครับ ติด Maker NANO เข้ากับ Breadboard ต่อกาวเข้ากับ Negative Line และต่อ 5 โวลต์ไปที่ Positive Line ครับ สำหรับ I2C LCD นะครับ ต่อกาวไปที่ Negative Line และต่อ VCC ไปที่ Positive Line ครับ SDA ไปที่ Analog Pin A4 และ SCL ไปที่ Pin A5 ครับ จากนั้นต่อ IR Line Sensor ตัวที่ 1 ไปที่กาว VCC ไปที่ 5 โวลต์ และ D0 ไปที่ D3 ครับ ตามด้วย IR Line Sensor ตัวที่ 2 นะครับ ต่อกาว VCC ไปที่ 5V D0 ต่อกับ D4 ครับ ต่อด้วย IR Line Sensor ตัวที่ 3 นะครับ ต่อไปที่กาว 5V และ D0 ต่อกับ D5 ครับ และ IR Line Sensor ตัวสุดท้ายนะครับ ต่อไปที่กาว 5V และ D0 ต่อเข้ากับ D6 ครับ สำหรับรางถ่านนะครับ ต่อเข้ากับ DC Jack หลังจากนั้นเราจะต่อขั้วลบไปที่กาว และขั้วบวกไปที่ Vin ของ Maker NANO ครับ ตัว I2C LCD จำเป็นต้องมี Library จึงจะใช้งานโค้ดได้ ดาวน์โหลด Library จากลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เปิดแถบหน้าต่างใหม่ที่โปรแกรม Arduino IDE จากนั้น Copy Sample Code ที่เราได้แชร์ไว้บน Tutorial และวางโค้ดลงใน Arduino IDE ครับ ไปที่ Sketch Include Library ไปที่ Add Zip Library จากนั้นเลือก Library ที่เราดาวน์โหลดมา กด Open ครับ จากนั้นไปที่ Tool เลือกบอร์ดเป็น Arduino Nano ครับ และเลือก COM port ที่เราเชื่อมต่อกับ Maker Nano จากนั้นกด Upload ครับ ใน Sample Code นี้เมื่อ IR Line Sensor สามารถตรวจจับวัตถุได้ เซนเซอร์นั้นจะทำการนับตัวเลขและแสดงบนหน้าจอ LCD ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรามาดูวิธีการประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เข้ากับตัวกล่องกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบวิธีการทำเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ